ธรรมนี้แหละครับยังยืนหยัดอยู่บนโลกมาจนถึง 2,600 ปี และอย่างที่เราได้เรียกว่าเกิดมาในช่วงยุคที่มีการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับจะเป็นตอนที่4ครับหรือว่าองค์ที่4ผจญมารโดยเล่าผ่านเรื่องราวนะครับมาทั้งหมด3องค์ด้วยกันแล้วนะครับในองค์แรกคือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรเป็นบทนำของเรื่องครับซึ่งกล่าวถึงตั้งแต่ตอนที่พระนางสิริมหามายาทรงมีพระประสูติการณลุมพินีวันท่ามกลางการสรรเสริญยินดีของเหล่าเทพยดาครับถัดมาเป็นองค์ที่2ครับชื่อตอนว่าธรรมดาของโลกเป็นตอนพระพุทธวัตรนะครับพระพุทธประวัติครับที่ พระองค์ท่านนะครับทรงศึกษาศิลปะวิทยาการต่างๆนะครับจนถึงอภิเษกสมรสแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของโลกแล้วก็องค์ที่3คือบำเพ็ญทุกขกริยาและตอนนี้คือองค์ที่4ครับผมนั่นก็คือผจญมารนั่นเอง และณตอนนี้นะครับพร้อมแล้วเรียบร้อยขอเชิญทุกท่านครับเดินทางสู่ธรรมะบันเทิงเรื่องประวัติศาสตร์แห่งปีนี้ได้ณบัดนี้ครับ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
ตามธรรมเนียมประเพณีพราหมณ์นางใดตั้งครรภ์ถึงกำหนดคลอดจะต้องเดินทางกลับไปให้กำเนิดบุตรยังบ้านเมืองของตนเอง เช่นเดียวกับพระนางสิริมหามายาแห่งราชสกุลโกลิยวงศ์กรุงเทวทหะ พระมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะกษัตริย์ผู้ครองกรุงกบิลพัส ผู้เป็นพระพุทธมารดา พระนางจะต้องเสด็จกลับยังกรุงเทวทหะเพื่อมีพระประสูติการที่เมืองต้นตระกูล พระนางได้ทรงสร้างบารมีและตั้งสัจจะอธิษฐานเพื่อมาเกิดเป็นพระพุทธมารดาโดยทรงบำเพ็ญเพียรรักษาศีลและบารมีธรรม สั่งสมมาเป็นเวลานับแสนกัน ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่เห็นถึงความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของพระนางจึงถวายการอารักขาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายใดๆแก่พระพุทธองค์และพระราชมารดา
กิ่งไม้ กิ่งไหน จะโน้มใบ ให้ข้าน้อย เกี่ยวร้อยพลอยพึ่งพา กว่าจะสำเร็จภาระสำคัญ วอนฟ้า เท วา วอนพรหมาทั่ว สงสาร ช่วยข้าที ช่วยข้าเธอ บัดนี้
เป็นดังความหวังของชาวประชา ทรงพระเจริญ เป็นดังความหวังของพระบิดา ทรงพระเจริญ เป็นดังความหวังของโลกลา ทรงพระเจริญ เป็นดังความหวังอันเรื่องรอง
วันหมุนเปลี่ยนเดือนสู่ปี เปลี่ยนทำไม ใบไม้จากแดงเป็นเขียวกลายเป็นเหลืองแล้วร่วงโรย เหตุใดเป็นอย่างนั้น เหตุใดเป็นอย่างนี้ ชีวิตคืออะไร มีไหมคำตอบนี้ แล้วความจริงอยู่หนใดกันเล่าชนะ
ความจริงอะไรกันพระองค์ ทรงศึกษาและปฏิบัติให้ชำนาญก่อนดีกว่า แล้วก็รู้เองว่าความจริงอยู่ที่ไหน
ถ้าได้ครองราชสมบัติ จะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิ ถ้าได้บรรพชา จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพื่อโลกดับโศกให้สิ้น ฟื้นฟ้า พลิกดินทุกชีวิตพบทางธรรม
เศษธุลี สีและไพล อย่าให้ต้องเกษา ฝนฟ้าลม คมน้ำไฟ อย่าให้ถูกกายา หนาวไม่มีร้อนต้องไม่เจอ ทุกข์ไม่ให้พบมีแต่เพียงสุข วันหมุนเวียน เปลี่ยนฤดู ต้องเปลี่ยนที่อยู่เอาไว้ รอเจ้าชาย มาคลายพระทัย ต้องปรับกันไว้เต็มที่ หนาวไปสี่ร้อนให้ไปวังสองทุกคราวต้องพร้อมให้สบายกาย ฝนเคลื่อนไปสามเตรียมจุดเตาไว้ ถ้าสายเมื่อไรโทษเจ้าคือตาย หลายพันสิ่งล้วนสร้างล้วนเติมทั้งหมดแด่เจ้าชาย เพื่อปูทางไปสู่ชะตาเพื่อเป็นมหาราชา หลายพันสิ่งล้วนสร้างล้วนเติมทั้งหมดแด่เจ้าชาย เพื่อปูทางไปสู่ชะตาเพื่อเป็นมหาราชา
ยังมีรางวัลอันใดเหลือพอสำหรับข้าพระบาทผู้มาทีหลังหรือไม่
รางวัลต่างๆได้หมดลงไปแล้ว แต่เจ้าไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะ จงรับสิ่งนี้ เป็นรางวัลจากใจของเราเถิด
จะ ตามมา พ เคยสัญญา แต่ครั้งก่อน เคยอ่อนวอนขอ ฉันตาม ทุกชาติไป
บทเพลงนี้ดัง คำสำคัญ คือสังวานผูกใจสองเรา ให้รวมร้อยจิต คืนถึงคราวเคยฝันพราวเมื่อไกลแสนไกล บทเพลงนี้ดัง เรือลำน้อยนำเราย้อนไป ย้อนไป ยังความ ทรงจำ
ท่านต้องเป็นคนแปลกหน้าแห่งเมืองที่วาปาตี หาไม่ท่านจะต้องรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่องค์พระทีปังกรพุทธเจ้ากำลังเสด็จมา
หากเธอยอมให้เราซื้อดอกบัวทั้ง5ดอก เรายินดีทำทุกอย่างที่เธอขอ
เรายินดีมอบดอกบัวเหล่านั้นให้แก่ท่าน ขอเพียงท่านให้คำมั่นแก่เรา ว่าในชาตินี้ และทุกชาติในอนาคต เราจะเป็นภรรยาของท่าน และเราขอปฏิญาณ ว่าเมื่อโอกาสที่ท่านแสวงหามากมาถึงเมื่อใด เราจะไม่ขัดขวาง แต่ตรงกันข้าม เราจะทำทุกอย่างให้ท่านได้สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาอย่างเต็มที่ จะ ทำดังเคย
จดจำคำสัญ
สัญญา
ญา
แต่ครั้ง
จิตพาเบิกบาน
ได้วอนขอ
ก่อนเคยตอบ
เธอ ให้ทำตา
คำ
สาบาน
สาบาน ดอกบัวกำนั้น ดัง คำสัญญา คือสังวานผูกใจสองเรา
สู่ทางหลุดพ้น แม้ มาถึงคราว จะร่วมเป็น หนึ่งในสาวิกา สู่ทางหลุดพ้น เพื่อ ปวงชีวิต นานาพัน มีท่าน นำทาง สู่นิพพาน
แต่งเมืองกันเข้าไว้ แต่งให้ดูเลิศล้ำอะไรที่ไม่งามปิดไว้จน ไม่เห็น ซ่อนเร้นให้เรียบร้อย เลิศร้อยยิ่งเมืองฟ้า ต้องสวยสะอาดตาเพื่อเจ้าชาย
ทหารหยุด ชนะ
พะยะค่ะ
ท่านจงกลับวังไปซะ
พระองค์แน่ใจแล้วหรือพะยะค่ะ พะยะค่ะ ทหาร กลับวัง
หลังจ ทอดพระเนตรเห็นการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เจ้าชายสิทธัตถะจึงเสด็จออกจากวัง เพื่อทรงค้นหาความจริง โดยทรงบำเพ็ญเพียรพยายามกระทำทุกกรกิริยาโดยสภาวะต่างๆ จนกระทั่งทรงเรียนรู้ทางสายกลางผ่านการสดับเสียงพิณแห่งองค์อินทร์
สายพิน ให้พอดี ที่ ตรงกลาง เสียงสนอ เพราะสะอ้าง ฟังเหมาะสม มัชฌิมา ปฏิปทา นานิยม จึงพรางพรหม สม ประสิทธิ์ จิตพุทธา
นางสุชาดาลูกสาวคหบดี ได้ถวายข้าวมธุปายาสเมื่อพระองค์เสด็จมาประทับริมแม่น้ำเนรัญชรา
ข้าวสุดหวานปานได้เปรียบเทียบเทียมไม่เคยพบเลย เคี่ยวกว่าเคยค้นจนวิเศษดังเทวามาปรุง ข้าวมาทุกปายาสวยสะอาดวิลาน่าชม แด่องค์เทวาอุ้มสมข้าพิรมได้ลูกชายข้าวมาทุกปายาสวยสะอาดวิลาน่าชมแด่องค์เทวาอุ้มสมข้าพิรมได้ลูกชาย ข้าวมัทุปายาสวยสะอาดเวลาน่าชม แด่องค์เทวาอุ้มสมข้าพิรมได้ลูกชาย กราบองค์เทพและเทวา ปรารถนาได้ดังใจ กราบองค์เทพและเทวา โปรดจงรับข้าวถาดนี้
กษัตริย์ ขอทาน คนมั่งมี คนยากจน ล้วนมีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ด้วยกันทั้งนั้น
แม้กายของเรา จะเหลือแต่กระดูกและหนัง เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไป แม้ชีวิตจะสูญสิ้นก็ตาม ถ้ายังไม่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะไม่ลุกขึ้นเป็นอันขาด